สวัสดีครับทุกคนอ่าวันนี้เราพามาชมท่อสูบน้ำไฮติ่งกันนะครับ ก็ อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูก่อนนะครับ เบื้องต้นงานเป็นประมาณนี้เนาะ การมาสัมภาษณ์พี่เจ้าของนะครับ ตัวนี้ตัวที่สองนะครับ ก็ทำไมถึงเลือกใช้ไฮติ่งพี่เพราะเหตุใดเอ่ย
ก็ มันก็กินน้ำดีนะครับเท่ากับเท่าที่ดูมามันก็ไม่หนีกันอะ เพราะว่าการกินน้ำใช้ได้แล้วก็ สูตรเพลาก็นิ่งดี
เรื่อง
ไม่ค่อยสั่นไม่แกว่งใช้ได้ครับ
แล้วก็เรื่องเรื่องคุณภาพความสวยงามเป็นยังไงบ้างครับ
ได้ครับได้งานหน้าดี
งานหนาดีนะ
งานหน้าใช้ได้
นะครับผมแล้วก็ตัวงานท่อสูบน้ำนะครับ จะเป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่นะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งพิเศษนะครับ เป็น มิลครึ่ง นะครับ ผมก็ คุณภาพงานประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าพี่คนไหนนะครับ สนใจก็สามารถ อ่าติดต่อช่องทางหลังบ้านได้เลยนะครับ ผมแล้วก็มาเรื่องโอกาสปีใหม่นะครับ ก็เดี๋ยว แจกเสื้อไฮติ่งให้พี่สักตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นของขวัญปีใหม่นะครับผม
ใช่ครับ
โอเค ก็ขอฝากทุกคนไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ